เอียรุมัส นักผจญภัยผู้สูญเสียความทรงจำหลังจากที่เขานั้นได้โดนชุบชีวิตมาทำให้ตอนนี้นะครับเขาได้ทำงานเป็นนักแบกศพจาก dungeon เพื่อขึ้นมาจะประกอบพิธีชุบชีวิต โดยหวังลึกๆในใจว่าสักวันหนึ่งอาจจะเจอคนที่รู้จักเขาก็ได้ แล้วในวันหนึ่งนะครับขณะที่เขาเนี่ยกำลังสำรวจ dungeon เขาก็ได้บังเอิญพบกับสาวน้อยคนหนึ่งที่โดนล่ามโซ่อยู่ และกำลังจะโดนพวกออร์คลุมถึงทำให้เขาเนี่ยก็ได้ใช้เวทมนต์ตัดโซ่ให้กับเธอ และเธอเนี่ยก็ได้โชว์ความสามารถในการจัดการออร์คได้แบบง่ายดายสุดๆ ด้วยความที่พวกพ้องของเธอเนี่ยไปหวั่นทำให้เอรุมัสก็พูดกับเธอว่าถ้าอยากคืนชีพเนี่ยก็กำเงินไปที่อารามด้วยทำให้เธอนะครับก็ได้ตอบคำนี้กลับมา ตอนแรกหอนเองไปละดีนะมีเสียง official สาวน้อยเป็นหมาป่าเดียวดายเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับเธอคนนี้คือกาเบะของเหลือที่ monster ยังไม่รับประทาน แถมยังไม่สามารถพูดภาษามนุษย์ได้อีก และเนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเอรุมัสในการตามหาความจริงเกี่ยวกับตัวตนของเขา ร่วมกับกาเบะสาวน้อยสุดแข็งแกร่งที่ไม่สามารถพูดภาษามนุษย์ได้กับ Blade and Bastard แปลไทยออกมาแล้วหนึ่งเล่มทั้งมังงะและนิยาย และตอนนี้เนี่ยประกาศเมะแล้วด้วย